ใ,ใจหลายฉีดครั้งเดียวโอเคมาเลยพอ,อเห็นอันนี้นนมาละโอ้มันใช่แล้วเน,นื้นอตัวที่ว่าน,นี่ตกกองกองอยู่กอง,ง,งอยู่กับพืนเลยคือตอนนี้แมลงไม่มีใบก็เขียวยอดก็สมบูรณ์สวยแถมแถมลูกก็ดกด้วยเนี่ยดกขนาดเนี้ยจะห่อไงไหวเนี่ยเวลามันมีลูกแล้วมันอย่างนี้เลยนะครับเออทุกแค่ไหนแล้วแท่ไหนาต่ำมันติดดินเลยเห็นฝลังโดๆแบบนี้คือพี่ใช้แมกมากับลาวา สองอย่างบวกกันบวกกันตอนที่ฉีดครั้งแรกเจอเพียเจอแมลงอะไรบ้างครับเล็กๆพอจะฉีดกาบได้แม็กมากมากะราวามาขึ้นบ้านแถวก็เรียกแมลงสเกนะตัวเท่าเม็ดสีดำเนี่ยหัวมันยาวๆมันชอบกินยอดมากัดยอดอือกาบกวนใจเนาะกาบทำยังไงลองเอายาเคมีที่เคยฉีดนี่แหละใส่เม็กมากะาราวาไปปกติ ใช้ยาตัวเดิมยาฆ่าแมลงตัวเดิมที่ฉีดพอมาผสมมากๆกับเราว่ะพผสมแล้วก็ฉีดฉีดครั้งเดียวโอเคมาเลยฉีดแค่ครั้งแรกก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเลยเห็นการเปลี่ยนแปลงมือตัวที่ว่านี่ตกกองกองอยู่กองอยู่กับพืนเลยคือตอนนี้แมลงไม่มีใบก็เขียวยอดก็สมบูรณ์สวยแถมแถมลูกก็โดกด้วยเนี่ยดกขนาดเนี้ยจะห่อไงไหวโอ้ครับนึกถว่านี่เยเนี่ยเวลามันมีลูกแล้วมันอย่างงี้เลยนะ ครเออตูกใต่นหและท่อไหนตําๆมันติดดินเลยแต่ก่อนนี้มันมันดกอย่างนี้ไหมใช่สลูกนะมันก็มีแต่ว่ามันไม่เยอะมันไม่เยอะใช่ไหมเราก็ไว้ได้แค่ลูกเดียวมัไม่ต้องปิดทิ้งสุดท้ายก็คือลูกเดียวเพื่อให้ผลมันสมบูรณ์ครับสมบูรณ์เราลูกที่เคยที่สุดแล้ว ครับอย่างนี้ถือว่าคุ้มค่าไหมครคุ้มค่าครับน่าจะได้เงินอยู่จะเห็นเงินเป็นกอบเป็นกำมก็รอบนี้แหละใช่ไหมครับใช่ใช่สุดยอดเลยประสบการณ์เราก็ศึกษาไปด้วยทําไปด้วยเนาะกับมาเจอรอบนี้ก็น่าจะให้ดีที่สุดอ่ะการที่หลังมันต้องห่อการถ้าไม่ห่อก็เหลียมลงมันกวนมรมันทองครับแมลงมันทองทั้งหมดนี้เป็นประสบการณ์การใช้แมกมากับละวาผสมยาฆ่าแมลงของพี่สวัสดิ์ส่วนท่านใดอยากใช้ตามหรืออยากใช้ก็ต้องไปสูน์ด้วยตัวเองต้องสูตรครับไม่ราบสูตรไม่รู้ครับ ถามว่าแพงไหมครับแพงแต่ว่าของแพงได้ผลเรามีเสียดายครับแพงได้ผลนะี่เสียดายครับ,ค,รบคือเท่าที่มีประสบการณ์การดูแลพลืชดูแลส,สวนผลไม้เนี่ยเทียบกับไม่มีแม็กมากกับเราที่ใช้ยาฆ่าแมลงอย่างเดียวนี่มันเปรียบเทียบแล้วความแตกต่างเป็นยังไงบ้างครับมันก็นใช้ไปไปเรื่อยๆมันไม่ตื่นเต้นพูดง่ายๆมันไม่ตื่นเต้นเพอเห็นอันนี้มาแล้วโอ้มันใช่แล้วมันใช่นี่คือ,อยังไง,งตื่นเต้นมันต่างกันยงไงพืชของเราพืชผลของเราผลไม้ของเราหรือว่าสวนผักเนี่ยครับ มันมีความแตกต่างผิดรูปปิดตาเราก็เอดีใจคือของของมันขายง่ายของขายยากก็ไปนั่งดูหลังจากเอาเมกมาลาวามาใช้แล้วมันที่ผลผลิตของเรามันสวยน่าขายใช่มันสวยมันผลผลิตมันก็ได้เยอะดูมีราคาด้วยใช่ครับผมใครเห็นภาษาโคราชก็ดีใจอะภาษาโคราชดนใจเลยดีใจคือมุ่งมหาเลยใช่ มืหาคือต้องมีความต้องการ<ช>คือแสดงว่าเขาอาจจะเคยเคยกินเคยทานแล้วสวยนี่มันเขา <อ S 1> <ว>ชอบสวยเวยเคมีเยอะเยอะมันกับนี้ครับเออของเรานี่ไม่เจอเคมีสวยนี่โอ,โ,อโอเคีโอเมากมมคือพี่ผสมแค่ยาฆ่ามแมลงตอนมาครั้งแรกหลังจากครั้งที่สองที่สามตอนนี้คือไม่ได้ผสมยาฆ่ามแมลงแล้วนี่ก็จะจะไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า ครับเออมันเ,มเยอะแล้วก็เอาเคมีลงบ้างครับครั้งแรกที่ผสมยาฆ่ามแมลงจนถึงวันนี้ฉีดไปสามรอบห่างจากครั้งแรกกี่วันเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดคือยี่สิบกว่าวันประมาณยี่สิบเอ็ดวันยังไม่ได้ผสมยาฆ่ามแมลงครับไม่ไม่เกินไม่เกินไม่ถึงเดือนอนะ่ะพูดง่ายๆครับ,รบเกือบเดือนว่างั้นเถยังไม่มีแมลงมากวนไม่ไมีมปกติคือต้องฉีดทุกเจ็ดวันประมาณนะี้แต่ก่อนพอมันเยอะเอาไม่อยู่นี่มันก็เว้นสามวันโอ้แต่ก่อนสามวันวันอะไรประมาณเนี้ย มีราเอียดการณ์ว่าการฉีดไปแล้วมันทีเฉยอยู่เนี่ยแล้วจะเอาแบบไหนมันใช่แค่นั้นนะขาดไม่แล้วจะเปลี่ยนตัวไหนมาฉีดเราไปร้านขายยาก็บอกเอาตัวนี้ไปบาลองแล้วถ้าไม่ได้อีกก็ต้องเปลี่ยนตัวใหม่แต่เราก็ต้องจ่ายเงินใช่เรื่องเองะไรต้องจ่ายเงินคือตั้งแต่เอาแมกมาละวามเาสมยาฆ่ามลงใช้ตัวเดิมด้วยใช่ไหมหรือว่าเปลี่ยนยาตัวใหม่เปลี่ยนทุกตัวเปลี่ยนไปไม่ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนยาใช่อ๋อเหมือนสลับกลุ่มยาใช่ครับไปซ้ำกันมันก็ยิ่งดื้อสลับกลุ่มยาเพื่อไม่ให้ม ดีเยี่ยมเลยครับสแสดงว่าเข้าใจเรื่องแมลงด้วยสแสดงว่า <c oughs> เป็นผู้เชี่ยวชาญต <c oughs> ัวธมมาธรรมนานเนาะก็อลองติดลองตกจนเข้าใจแมลงนี่น่าหลกผลผลิตถึงสวยงามแล้วก็ปลอดทั้งเตี้ยแมลงหนอนตอนนี้ยอดสมบูรณ์ลูกกดกแฮปปี้เนาะอย่างนี้เนาะแฮปปี้มากคแฮปปี้มากอือสุดยอดเลยเขาเป็นยนยังไงกอมันเหมือนความแตกต่างโอเคไหมโอเคมากภาษาโคราช่าจังไรครับดีใจหลายดีใจหลายดีใจหลายคือใช่แมกมาลาวาเยี่ยม